เพราะไม่ใช่ feel ที่เองจะอยากจะไป นอนแบบเนี้ย ไม่ใช่ตัวเอง
เมาเก่ง
ตัวเองต้องเป็นพวกแบบเปิดประตูมาเจอสระน้ำพูลวิลล่า
ทำเป็นรู้ใจเมียเลยเนื้อบ่นบ่นอะไรอะ
ถ้าไม่พูลวิลล่าก็จะเป็นต้องไป pool access
ลุงเขาบ่นอะไรอะลุง
อยู่ห้องเดินลุกแล้วมันจะเป็นขั้นเนื้อขั้นตัวเป็นไข้
นี่เราจะมากินข้าวที่นี่ ชื่อโรงแรมว่า
ลามาด้า ลามาลามาลามาดา
โหน้ำจิ้มเยอะมาก น้ำเดิมหมดแล้ว เขาขายพวกอะไรอ่ะ ระหว่างที่เรารอหมูสุกนะคะ เราก็จะมาเลือกอาหารเพิ่มนี่เมนูของเขา เอาเป็นปลาดีกว่าไหม
เอาเป็นข้าวดีกว่าไหม
ไม่เป็นกับปลาอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นข้าวเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวเองอยากจะเอาเป็นข้าวธรรมดาหรอหรือยังไง
เนอะ เออ เออ
ข้าวธรรมดาใช่ไหม ไม่เอาเป็นกับ
ตัวเองจะกินปลาก็ได้เอาปลาด้วยก็ได้แล้วข้าว
งั้นเอาปลากระพงทอดซอสมะขามเพิ่มที่หนึ่ง
ได้ค่ะหนึ่งที่ได้
ข้าวเปล่าสองค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เราสั่งมาเพิ่ม
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลากระพงเอาเป็นซอส
ราดซอสมะขาม
ใช่ซอสมะขามอ่ะนี่หมูเดือดปุบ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  มันเหมือนแบบที่นี่มันแบบ เออมันโปร่งมันสบาย feel เหมือนแบบพัทยาอย่างเงี้ย
ติดทะเลเดินลงทะเลได้อะไรเงี้ย
อืมอันนี้วัยรุ่นหน่อย
มีกิจกรรมเยอะ มีเรือให้พายอะไรเงี้ย แต่จริงแล้วด้วยด้วย location ประมาณนี้ก็โอเคแล้วบอกว่า นี
โอ้
่
ยเขามีเล่นสเก็ตด้วย
โอ
เดี๋ยวนี้ที่นี่เขาฮิตสเก็ตนะ
้ เซิร์ฟเขาเรียก surf skate
เออ surf skate นี่นะคะที่จอดรถ
อันนี้คือเมนูอะไร
Dirty Cafe เป็นเมนูที่ ข้างล่างจะเป็นนม แต่เป็นนมแบบ นมเย็นจัดๆเลยอ่ะ เออ
อ่า
แล้วก็ข้างบนเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่
แอปเปิล
ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่มีรสชาติ แต่พอมันกินแล้วที่นี่คือจะเย็นหรือปะมันจะเย็นตลอดเวลา
อ่า
คือบ้านเราอะเหมาะกับการกินกาแฟเย็นไงออกปะเออ
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมติลาเต้มันก็จะแบบอ่อนๆแต่ว่าแต่เนี้ยเข้มข้น
แล้วทำไมไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะ
ก็เพราะว่านี่มันเย็นอยู่แล้วไง มันเป็นนมเย็นจัด
อ๋อ
กิน อืม
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อ๋อเหมือนนมมันหวานอยู่แล้ว
อ๋อ
ดีมากเลยอ่ะ อ่ะคุณ ไหนดูของคุณสิคะคืออะไร
น้ำตกภูผาสวรรค์ สำหรับผู้ชายหวานๆอย่างพวกเรา
อ่ะชนแก้ว <laughs> น้ำทะเลสวยๆ เมื่อกี้เราไป คาเฟ่หนึ่งมาแล้วนะ แล้วพอดีทะเลสวยมากเลยหาดบางสัก เราขับรถผ่านนี่ ร้านกาแฟอีกหนึ่งร้าน ฮ่าฮ่าฮ่า เอานี่ดีกว่า คาราเมลมัคคิอาโต้เย็นค่ะ หวานน้อยนะคะ ใส่แก้วได้เลย กาแฟหลักสี่สิบ วิวหลักอะไรดี
คือแบบไหนอ่ะ
ก็
มันใส่กาแฟมันไม่ใส่ใช่ไหมมันเหมือนเพื่อนฉันเอาข้างล่างเป็น
ไม่ใส่ไม่ใส่ ชาเย็นก็มี
เอาข้างล่างเป็นอันชันข้างบนเป็นกาแฟ
เขียนด้วยใจนะจ๊ะ
ได้
ทำไมเขาทำนานจังอ่ะ
มันเหมือนแบบเขาต้องแบบ สกัดกาแฟออกมาก่อน
อ๋อต้อง drip ก่อน drip
เออ ใช่ใช่กาแฟดริปกาแฟดริป เอามากินข้าวร้านนี้นะจ๊ะ
เมื่อนางอยากกินอาหารทะเลก็คงต้องกินอาหารทะเลต้องหาจนได้อะเนาะ
พร้อมไหม
พร้อมครับไม่แนะนำอะไรเหรอ
วืบ ไม่ จะหนักจ้า อันนี้เรียกว่าหอยชักตีน อันนี้
จักจั่นทอด
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบปูอ่ะปูตัวเล็ก
เป็นปูจักจั่น
อันนี้กุ้งเผา อันนี้หมูฮ้อง มาภูเก็ตต้องกินหมูฮ้องนะจ๊ะ เราจะเริ่มที่นี่ก่อนเลยหอยชักตีน อันนี้หากินได้แต่เฉพาะภาคใต้ อืม หอยชักตีนนี่กินครั้งสุดท้ายแบบนานมาก ยี่สิบกว่าปีแล้วได้ ไม่ถึงยี่สิบ ลองสิบห้าอืม คือเขาจะมีขายแค่เฉพาะโซนแบบใต้ใต้บ้างอะสุราษฎร์กระบี่ภูเก็ตพังงาสตูลอะไรเงี้ยก็จันนะก็จัน อืม อร่อย หมูฮ้องหมูฮ้อง หมูฮ้องนี่เราเคยกินแต่แบบในภูเก็ตเนาะไม่เคยมากินที่นี่ลองดูเขาบอกว่าอร่อย
ใช่
อืม
เป็นไง
อร่อยอืม จานนี้เขาได้นี่นะ มิชลิน
อืม
อร่อยอร่อยมากินกันนะ
อ่ะปิดงานหน่อย
เรียบร้อยสำหรับ มื้อสุดท้ายสำหรับทริปนี้ของเรา
อืม
แล้วก็เป็นมื้อที่อร่อยที่สุด แล้วก็อ๋อแต่นี่หมูกระทะ หมูกระทะวันแรกก็อร่อย ดีบรรยากาศดี
อืม
วิวสวยอร่อยหมูดี
อืม
หมูดีเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ร้านเนี้ย มากินกัน